สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางร้านวิมณฑาก็มีเสื้อเชิ้ตนะคะ ทุกคนมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันทั้งหมด 5 ลาย 5 5 5 สี 5 ลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด 5 สีตัวนี้นะคะขนาดไซส์ 40 42 แล้วก็ 44 ค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ ทุกคนค่ะน่ารักมากๆ เป็นผ้าลินินแท้นะคะมีสีก็ตามที่โชว์เลยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอขยายดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ตัวนี้เป็นเชิ้ตแขนยาวนะคะถ้าสนใจก็แอดไลน์ด้านบนได้เลยค่ะ 790 เนาะ 790 นะคะทุกคนค่ะ เป็นสีแบบเรียบๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเรียบๆนะคะ วันนี้ดูให้จบนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มันมีกันหลายๆแบบมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มีแบบต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเชิ้ตเหมือนกันนะคะ แต่แขนจะเป็นแขนประมาณเขาเรียก 8 ส่วน คลุมศอกลงไปเนาะ8 ส่วน 5 ส่วน มันสามารถถกขึ้นแบบที่นางแบบใส่ได้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ แต่ตัวนี้เป็นแบบลักษณะของ oversize oversize หมายถึงว่ามีไซส์เดียวนะคะ แต่ลูกค้าที่ใส่ 40 42 44 ใส่ได้ เพราะเป็นเสื้อที่ใส่หลวมๆ ใส่ไหล่ตกๆนะคะ น่ารัก เป็นหน้าสั้นหลังยาวนะคะ ประมาณนี้ เป็นหน้าข้างสั้นหลังยาว ทรงสวยค่ะ ผ้าดี ถ้าท่านใดที่ชอบใส่เสื้อแบบลักษณะโคร่งๆ oversize ก็แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้เชิ้ตเข้าตัว ไม่ได้เชิ้ตเข้ารูปนะคะทุกคน ก็มีสีกันตามนี้เลยค่ะ มีสีพื้น มีสีลายนะคะ สีสด สีส้มสดๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจแบบว่าสีพวกนี้ก็จัดได้เลยนะคะ สีบานเย็น ID ไลน์ด้านบนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ 790 ค่ะ สนใจก็ทักทางร้านได้เลยนะคะ สีตัวนี้เป็นสีแบบส้มอิฐแบบอ่อนๆนะคะทุกคนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลาย เป็นผ้าลายนะคะ ตัวนี้รอบอก 42 ยาว 22 นิ้ว เป็นแขนแบบลงมาเกือบถึงศอกนะคะ สวยงามประมาณนี้นะคะ มีแค่ 2 ลายนะคะ คือลายเดียว 2 สีนะคะทุกคนค่ะ 790 เหมือนกัน แล้วก็ลายต่อไปเป็นลายเขียวๆนะคะ ตัวนี้มีสีเขียวกับมีสีนี้ สีฟ้าๆค่ะ อันนี้ทรงเดียวกันนะคะ ทุกคนตามที่นางแบบรีวิวนะคะ นางแบบใส่เนาะ ตัวนี้ก็รอบอก 44 คือไหลเลยอะนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าทำ 44 แต่คนที่จะใส่นี่ 38 40 38 40 ใส่ได้ค่ะนะคะ สวยงามประมาณนี้นะคะ ความยาวก็ 22 นิ้วเป็นลินินแท้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบลายจัดๆ สีจัดๆ แบบนี้ก็ทักได้เลยค่ะ ID ไลน์ด้านบนนี้นะคะ ตามที่น้องนางแบบใส่ให้ดูทุกแบบทุกองศาแล้วนะคะ สวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ผ้าดีมากๆนะคะทุกคน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วนะคะก็ซื้อซ้ำนะคะ รุ่นพวกนี้ผ้า อันนี้ผ้าเรา confirm เรื่องเนื้อผ้าจริงๆนะคะ ผ้าสวย ผ้าสวยมากๆนะคะ สนใจสินค้าก็ add ไลน์ด้านบนค่ะ อย่ารอช้าเลยนะคะ เดี๋ยวสินค้าก็หมดค่ะ รุ่นนี้มีแค่2สีเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ทักไลน์พี่มณฑาได้เลยนะคะ เนี่ยสีฟ้าสวยเนี่ยไปใส่กางเกงขาวนะน่ารัก ใส่ขาวใส่ดำนะคะ ใส่โทนออกฟ้าได้นะคะ ออกกลมได้นะคะ ส่วนตัวสีเขียวก็ใส่กับสีดำสีขาวได้หมดค่ะ สวยงาม แบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็ ถ้าสนใจก็เป็นไม่รอช้านะคะ ตรงชายก็เป็นโค้งนะคะ ตัวนี้เป็นลายเลยนะคะ เป็นลายเลย เป็นเชิ้ตกระดุมหน้านะคะ 44 ยาว 22 นิ้วนะ เพราะว่าถ้าเวลาเป็นเสื้อ free size แบบไหลเลยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 44 นะคะทำแล้วเรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเลยเหมือนกันนะคะ ก็ขนาดไซส์ก็เท่าๆกันค่ะ ความยาวก็พอๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ลายหวาน ลายหวาน 790 นะคะ เท่ากันหมด รอบนี้นะคะ รีวิวเท่ากันหมดนะคะ ทุกตัว อันเดียวกันเลยค่ะ 790 นะคะ ทุกคนค่ะ สนใจก็ทักไลน์พี่มณฑาได้เลยนะคะ แล้วก็นี่มาใหม่ อันนี้มาเพิ่มใหม่นะคะ 44 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 44 เหมือนกัน ยาว 22 เหมือนกันนะคะ มาเพิ่มนะคะ บางรอบมันมา 42 นะคะ แต่รอบนี้ 44 นะคะ ทุกคนค่ะ ลายนี้มาเพิ่มใหม่ ลูกค้าที่ชื่นชอบลายนี้ก็จัดได้นะคะ ทักมาได้ค่ะ สินค้าก็มีเข้ามาใหม่ก็ไม่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ 44 นิ้วยาว 22 นิ้วเหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ คือขายดีค่ะ สีนี้ขายดีเลยแหละ เป็นสีนี้นะคะ <laughs> ที่ขายดี ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะสนใจ สีนี้นะคะ ลายนี้ก็ลายนี้เข้ามาใหม่นะคน ลายนี้ที่แม่มณฑาพูดไปครั้งแรกนะเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนลายนี้นะคะลายสุดท้ายนะคะ เป็นคอแบบตั้งๆนะคะ มีจีบด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาใหม่นะไซส์ 42 นะ ตัวนี้ถ้าสนใจก็ทักได้เลยนะคะ มีตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ทุกคนค่ะที่ 690 ตัวเดียวนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ 690 นะคะ สินค้าหมดเร็วมากๆนะคะ รุ่นนี้ถ้าสนใจรีบทักเลยนะคะ บางทีในขณะรีวิวสินค้าก็เริ่มไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าช้าก็อาจจะไม่ได้สีที่ต้องการนะคะ วันนี้ก็ทางร้านก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบ คลิปนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเรา และก็ถ้าสั่งสินค้าก็แอดไลน์นะคะ ID ไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมในไลน์นี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
ไตปลานะคะ ไตปลาบดข้าวโพด